วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Same Room Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกม FPS ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Doom นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกม FPS ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Doom หรืออะไรประมาณนี้นะเห็นเขาว่ากันนะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นกันก่อนนะ มาช่วงแรกนี่ครับมีแค่ มือ เนาะมันจะมีภารกิจอะไร มันต้องหาตัวเดี๋ยวผมปรับ setting ปิดเสียงดนตรีก่อน โอเคปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนรอบๆมันมีอะไรหรือเปล่า คือมันน่าจะต้องหาของก่อนนะครับมันไม่น่าจะมีแต่มืออ่ะเฮ้ย ชอบตอนที่เราสลับอาวุธว่ะ นี่ดูนะครับ นี่ โอเคอยู่นะ อ่ะไปไหนไม่ได้นะครับนอกจากแบบเข้าไปทางตรงเลยนะก็คือเข้ามาในนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมือกัน ไม่ใช่เหรอ หรือว่าต้องกดแท่น เดี๋ยว นี่ โอเค คือต้องเปิดอ่านคัมภีร์ก่อนนะครับ อ่านคู่มือนั่นแหละมาข้างหน้าเนี่ยมีกล่องอยู่เนาะ มีเสียงอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้โดอาวุธก่อน นี่ มีช็อตกันว่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center มืดไปไหนเนี่ย อ่ะมาที่ประตูละ โอเค เดี๋ยวเอาลูกซองไว้ก่อนเลย นี่โอ้ยมันล็อกโซนแล้วว่ะ นี่ โอ้โห แบบนี้เลยเหรอ น่าจะมาลุมมาตุ้มเข้ามาหาแน่เลยท่านผู้ชม นี่ โอ้โห อือหือ มันเกิดต่อหน้าต่อตาเลยเหรอพวกเราซอมบี้เราอสูรแบบเนี้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหไปเร็วมาก มาครับมาลุยอีกรอบนึงกันดูนะครับ มันจะเป็นแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับห้องนี้มันล็อกคือยังไปไหนไม่ได้เลยนะเมื่อกี้แค่ตรงนี้เอง คือเราควรอยู่ตรงไหนของแมปวะ เนี่ยเราควรอยู่ตรงไหนของแมปเนี่ย คือมันก็มาเรื่อยๆแต่บางทีมันก็เกิดใกล้ๆอ่ะท่านผู้ชม โอ้ my god นี่โอ้ติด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  เดี๋ยว มันติดมุมอ่ะเมื่อกี้ ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โห my god คือข้อเสียของเกมนี้เลยก็คืออาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันมองไม่เห็นนี่แหละประเด็นหลักเลยนะครับ ผ่านไหม โอ้นี่คือผ่านอันแรกแล้วใช่ไหม <laughs> คือเอามันแบบนี้เลยเหรอ โอเคเราเพิ่งออกมาจากตรงนี้เองนะครับ มีไอ้นี่ให้ไหมวะ จุด save อะ <laughs> คือเล่นใหม่นี่โคตรเซ็งเลยนะอันนี้แค่ห้องแรกเองนะ มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือให้ได้พักหายใจกันบ้างนะครับ มีอะไรด้านบนไหม คือภาพมันค่อนข้างมืดนะขนาดเล่นในมือถือนะครับภาพมืดมาก โอ้ my god อ่ะเปิดประตู ทีนี้น่าจะออกมาทีละตัวแล้วหรือเปล่า ออกมาแบบ รอบเมื่อกี้ก็บอไหวเด้อ โอ้ my god เดี๋ยว มีของ มีกระสุนให้เก็บแบบ ประปรายด้วยนะครับลองดูดีๆนะครับตามทางเนาะ อาจจะมีกระสุน ด้านล่างนะครับมันมีพวกอสูรอยู่ เพราะฉะนั้นเราสามารถเล็งตรงนี้ได้ไหม โอ้วิ่งเข้ามาว่ะ โอ้ยมันเป็นอสูรแบบไอ้นี่แล้ว The Flash The Flash เป็นอสูร The Flash เดี๋ยว ใจเย็น โต๊ะกระจายเลยนะครับ อสูรแบบ The Flash ไม่ชอบเลยนะครับนะมันเร็วเกินไป มา จะออกกันมาหรือเปล่า อยู่ตรงนี้ก็ดีนะก็คือรอมันมานะครับแล้วเราก็ฟาร์ม วิ่งมาละ อันนี้ครับกระสุนเพียบเลย กระสุนนะครับพวกไอเทมHP อะไรแบบนี้โอ้ยมันแจกเยอะเลย แจกยับยับเลย โอเคเดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อน หมุนก่อน มีเสียงกระซิบต่างๆเลยนะอย่างกับดูหนังพวก horror หรืออะไรประมาณนี้นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปทางไหนวะเนี่ย กลับไปทางเดิมได้ไหมแล้วขึ้นไปข้างบนเหรอ ไม่ได้ดิ ผมหาทางไปต่อไม่เจอนะครับ ซ้ายล่ะ ออกมาทางนี้มีอะไรไหม อันนี้ที่เดิมนะ นี่ล่ะ ไม่มีอ่ะ นี่เหรอ มีประตูอยู่อ่ะแต่ไปไม่ได้ พังไหม damage ไม่เข้าว่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวที่ตัวเรามีอะไรบ้างเนี่ย มีมีดมีมือ มีด โอเคก็มีประมาณเนี้ย มันต้องหาประตูไปต่อนะ แล้วมันหาค่อนข้างแบบยากเลยว่ะท่านผู้ชม นี่ทางนี้หรือเปล่า นี่เราต้องกดคันโยกอันนี้ แล้วมันถึงจะเปิดประตูไอ้ที่เราไปเมื่อกี้นะครับ นี่เปิดประตูนี้โอ้โหแม่งอยู่ข้างซ้ายมือนิดเดียว วนหาโคตรนานเลย reload รอกันเลย คือมาข้างหน้าไม่เท่าไหร่นะครับมาข้างๆนี่แบบเสียเวลา เสียเวลาอะไรเสียเวลาแบบ ไอ้นี่เลยนะ มันหลบยากอ่ะ เข้ามาครับ มันแบบเกมนี้มอนมันเกิดต่อหน้าต่อตานะ เราก็จะเฟลหน่อย เอาเฮ้ยแม่งหลงละ เนี่ยมืดตื่นแล้วโคตรเกลียดโคตรเกลียดนะครับ เกลียดเพราะอะไรเพราะว่าผมหลงนี่แหละนะครับพอเดินทางไอ้ที่เป็นแบบเนี้ย ถ้ามืดทั้งทางอ่ะเนี่ยมาละ นี่นี่ นี่ นี่ อัดไปโอ้โหตัวเดียว มึงตัวเดียวยังขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god เกินไปนะนายจ๋า ทางเริ่มสว่างขึ้นแล้ว ตกใจหิน ไม่ใช่ว่าวิ่งไปวิ่งมาแล้วแม่งออกทางเดิมนะ เนี่ยมันจะงงตรงนี้แหละเพราะว่ามันมืด เราก็หมุนหมุนเอานะครับหมุนหมุนแล้วก็วิ่งเอา โอเค นี่ถูกแล้วนะครับ ถูกแล้วไม่ใช่ออกมาทางเดิมนะ โอเค ยิงไม้ทิ้งซะ เดี๋ยว reload กัน อ่ะ reload ไป ทางนี้ ทางซ้ายมือนะครับ แต่ว่านี่ โหมันเล่นไปเล่นมาแม่งเหมือน horror อะไรเนี่ย FPS แบบ horror นะครับ ขึ้นไปด้านบนเนาะ โอเค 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 เอาเป็นว่าก็พรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ